ทุกเย็นเราก็สวดบท ที่เรียกว่าอิมินา เรียกภาษาชาวบ้านว่า กรวดน้ำตอนเย็น ที่จริงไม่มีน้ำให้กรวดนะ แต่ว่า มันเป็นมากอะไร มันเป็นมากกว่าการกรวดน้ำ สิ่งที่เราได้สาธยายมาเนี่ย ขอให้ใส่ใจนะ เพราะว่า มันเป็นการแสดงถึง ปณิธาน หรือว่าถ้าพูดภาษาสมัยใหม่คือจิตวิญญาณของชาวพุทธ จิตวิญญาณชาวพุทธเนี่ยนะ มันก็แสดง นะอยู่ในเนื้อหา ของบทกรวดน้ำนะที่เราได้สาธยาย ถ้าเราไม่ใช่เพียงแค่ ปากว่าไปนะตามความเคยชิน แต่พิจารณาแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัว มันจะมีคุณค่ามากเลย บทอิมินานี่นะ ครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของการ แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญ หรือว่าส่งความปรารถนาดี ไปให้แก่ สรรพสิ่งก็ว่าได้ นะไม่เว้นแม้กระทั่ง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนของธรรมชาติ หรือจักรวาล ไม่ได้แผ่ไม่ได้อุทิศให้เฉพาะกับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ เท่านั้น แม้แต่ศัตรูนะ ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ เราก็ มีน้ำใจเผื่อแผ่ให้ ชาวพุทธเนี่ยนะ เรามีความปรารถนาดีแม้กระทั่งคนที่ คิดร้ายกับเรา คนที่ต่อว่าด่าทอเรา นะมันไม่ใช่วิสัยของชาวพุทธที่จะไป แก้แค้น หรือไปแช่งให้เขา เกิดความฉิบหายหรือเกิดหายนะ เวลาเรา สวดบทเนี่ยนะ ลองดูว่าเออเราได้ทำอย่างที่เราได้สวดหรือเปล่า เรามีความปรารถนาดีกับคนที่เขาคิดร้ายกับเราหรือไม่ อันนี้มันเป็นจิตวิญญาณชาวพุทธเลยนะ ซึ่ง มันทวนกระแส กิเลสแล้วก็ทวนกระแสชาวโลก ในชาดกเนี่ยนะ หลายเรื่องเลยนะ จะเป็นเรื่องของ พระโพธิสัตว์ ที่ มีความเมตตาปรารถนาดีแม้กระทั่ง คนที่ทำร้าย ท่าน อย่างเช่น มีเรื่องของ ฤาษีท่านหนึ่งนะ ชื่อขันติวาที ท่านก็เป็นผู้ที่มีความ มั่นคงในการปฏิบัติธรรม แล้วก็วันหนึ่งนะ ก็บังเอิญ มี พระราชาเนี่ยมาเที่ยวสวน อุทยาน มีนางฟ้อนนางบำเรอมาอยู่รายรอบ แล้วก็ระหว่างที่ พระราชาเนี่ยนะเกิด หลับไปเนี่ย พวกผู้หญิงเนี่ยก็ ไปทราบว่ามีฤาษีชื่อขันติวาทีเนี่ยนะกำลังบำเพ็ญภาวนาอยู่ ก็ไปฟังธรรม ส่วนพระราชาตื่นขึ้นมาพอพบว่า นาง ฟ้อนนะ หรือว่าหญิง ทั้งหลายเนี่ย ทิ้งตัวเองไป ไปหาขันติวาทีดาบส ก็ไม่พอใจ นะ ไปถามว่าเนี่ยไปหาขันติวาทีว่าเนี่ยท่านเป็นใคร ท่านก็บอกว่าเราเป็นฤาษีเป็นดาบสนะ ที่ถือเอา ขันติธรรมเนี่ยนะ เป็นเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ขันติคืออะไรนะก็คือความอดทน นะ อดทนต่อสิ่ง ยั่วยุ นะพระราชาก็อยากจะทดสอบว่าขันติจริงหรือเปล่า นะ ก็สั่งให้ เสนาอำมาตย์เนี่ย จับมาโบยตี ฟาดเป็นร้อยเป็นร้อยร้อย ครั้งไม่พอนะ ยังถึงกับ สั่งให้ตัดมือตัดแขนตัดขา ตัดหู นะ แล้วก็ดูซิว่ายังมีขันติอยู่ไหม ทำถึงขนาดนี้นะ แต่ปรากฏว่าขันติวาทีนี่ก็ไม่โกรธเลยนะ ถึงก็บอกว่าเนี่ยนะขอให้พระราชาผู้ตัด มือตัดขาตัดแขน ตัดหูตัดจมูกของเราเนี่ย ขอให้ท่านนะมีความ สุขสวัสดีนะมีอายุยืนนาน ดาบสอย่างเรานะไม่มีความโกรธเคืองนะคนที่ทำร้ายเรา นะพูดจบก็สักพักก็ นะก็สิ้นลมนะ ส่วนพระราชานั้นก็สุดท้ายก็ไปไม่รอดนะโดนธรณีสูบตาย เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ สะท้อนถึง คุณธรรมของชาวพุทธนะ ซึ่งพวกเราเนี่ย ควรน้อมมาพิจารณา ถึงแม้จะทำไม่ได้หรือทำได้ยากนะแต่ว่าให้ถือว่า เราพยายามไปให้ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เวลา เราจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ใครเนี่ย ก็อย่าลืมคนเหล่านี้ด้วยนะ คนที่เขามุ่งร้ายต่อเราคนที่เขาเกลียดชังเรา คนที่เขาทำร้ายเรา เขาจะทำอะไรกับเรา ไม่ดีอย่างไรนะเราก็ไม่ตอบโต้เรามีแต่ความดีนะให้เขา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของ ปณิธานหรือจิตวิญญาณชาวพุทธนะ ที่ว่า เรามีดีอะไรเราก็แบ่งปัน แบ่งปันไปให้ นะไม่ใช่ให้ สิ่งของให้อาหาร แม้กระทั่งบุญกุศล เราก็ให้ อันนี้ถึงจะเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็มีชาวพุทธจำนวนหนึ่งนะซึ่งไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเป็นชาวพุทธหรือเปล่า ก็สอนกันนะ บอกกันไปนะว่าเนี่ย เวลาทำบุญอุทิศเวลาทำบุญสร้างกุศลอะไรก็ตามเนี่ยอย่าไปอุทิศบุญกุศลให้ใครนะ เพราะว่าอุทิศให้แล้วเดี๋ยว บุญกุศลของเราจะเหลือน้อยลง นะ อันนี้เรียกว่า นอกจากตนีทีเหนียวแม้กระทั่งบุญกุศลแล้วเนี่ย ยัง ยังเต็มไปด้วยอวิชชาหรือโมหะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยก็จะรู้ว่า ยิ่งอุทิศกุศลให้ใครเนี่ยนะ กุศลในใจเราก็จะงอกงามไปด้วย บุญอันนี้เนี่ยหรือกุศลอันนี้เราเรียกว่าปฏิทานมัยนะปฏิทานมัยคือว่า บุญที่เกิดจากการที่อุทิศนะ บุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้อื่น ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะมันไม่เหมือนเงินนะ ไม่เหมือนเงินนะถ้ายิ่งให้ก็ยิ่งหมด นะ แต่คนเดี๋ยวนี้เนี่ยไปคิดว่าบุญกุศลเนี่ย ไม่ต่างจากเงิน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากมีบุญเยอะๆก็ต้องหวงบุญเอาไว้นะไม่แผ่ให้ใคร อันนี้เรียกว่าไม่ใช่เป็น ไม่มีจิตวิญญาณแบบชาวพุทธนะ แล้วก็ไม่รู้ไม่เข้าใจนะในเรื่องของบุญด้วย นี่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับบุญมีเยอะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดจากความเห็นแก่ตัวนะ แล้วก็ เรียกว่า อาศัยหรือถูกกิเลสครอบงำนะ งั้นเราชาวพุทธเนี่ยนะ เราต้องนะมีน้ำใจที่ นะไม่มีประมาณ หรือน้ำใจที่กว้างขวาง นะพร้อมที่จะเผื่อแผ่ สิ่งดีๆให้กับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม นามธรรมก็คือบุญกุศลนี่แหละก็แผ่ไปให้ เป็นการแสดงความขอบคุณด้วยนะ เมื่อเราผ่านมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะ มันเป็นโอกาสที่เราจะได้ขอบคุณนะ สรรพสิ่งนะที่ทำให้เราได้ มีวันนี้นะหรือได้มาถึงนาทีนี้ นะทุกสิ่งทุกอย่างก็มีส่วนช่วยทำให้เราได้ เป็นอยู่มาจนปัจจุบัน นะการมาเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็มีอายุมาถึงปานนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโชค เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่สมควรที่เราจะ ขอบคุณหรือว่าระลึกถึงความดีระลึกถึงบุญคุณของสรรพสิ่งแล้วก็ ตอบแทนด้วยการอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ถึงแม้จะมีบางคนไม่ได้ทำดีกับเรา แถมยังเอาเปรียบเราโกงเราเราก็ ไม่โกรธเคืองนะเราก็แผ่ไปให้เหมือนกัน อันนี้ส่วนที่หนึ่งนะ ของปณิธานหรือจิตวิญญาณชาวพุทธเนี่ย อีกส่วนหนึ่งนะก็คือ ความมุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะจะฝึกฝนตนนะ จะพัฒนาตน จะเพียรกำจัดกิเลส ละตัณหาอุปาทาน รักษาใจไม่ให้ หมู่มารเนี่ยมันได้ช่องนะ อย่างที่เราสวดว่าเนี่ยขอหมู่มารอย่าได้ช่องด้วยเดชบุญทั้งสิบป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน นะอันนี้มันก็เป็น เป็นปณิธานของเราอีกเหมือนกันนะ ในแต่ละวันแต่ละวันเราเกิดมาเนี่ยนอกจาก ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ลืมที่จะทำประโยชน์ให้กับตน นะประโยชน์ส่วนตนเนี่ยเราเรียกว่า อัตตัถะนะประโยชน์ผู้อื่นก็เรียกว่าปรัตถะ ชาวพุทธเราเนี่ยก็ทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ท่านเนี่ยนะ จริงๆก็ไม่ได้แค่การ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เท่านั้นนะ ถ้ามีอะไรที่เราจะทำได้ด้วย ตัวเราด้วยมือด้วยไม้นะด้วยทรัพย์สินของเราก็ให้เราก็ทำ ตามกำลัง แต่เดียวกันก็ไม่ทิ้งประโยชน์ตนประโยชน์ตนก็คือการฝึกนะ การฝึกจิตพัฒนาใจ และการมีจุดมุ่งหมายในชีวิตนะ ที่ เรียกว่า สูงส่งนะ ในบท ที่เรากรวดน้ำเนี่ยนะ จะมี การเอ่ยถึงนิพพาน เอ่ยถึงนิพพานเนี่ยนะ ในฐานะที่เป็นจุดหมายของชีวิต นะซึ่งชาวพุทธเราเนี่ยควรจะ น้อมมาเป็น จุดมุ่งหมายของชีวิตเรา นิพพานเนี่ยแม้จะอยู่ไกลหรือว่าแม้จะไปได้ยาก นะแต่ว่า เราก็ควรจะน้อมนึกเอาไว้อยู่เสมอถือว่าเป็นหมุดหมายนะของ ของชีวิต มันดีกว่าการที่เราจะตั้งจิตนะว่า ชีวิตนี้เราจะรวยนะเราจะ เป็นเศรษฐีเราจะเป็นรัฐมนตรีเราจะเป็นนายกรัฐมนตรี หลายคนเนี่ยตั้งจุดมุ่งหมายอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเป็นชาวพุทธนะ เราจะมองว่าเนี่ยจุดมุ่งหมายเรานี่ถือว่าต่ำมากนะ มันมีจุดมุ่งหมายที่ดีกว่านั้นที่ประเสริฐกว่านั้นก็คือนิพพาน คนสมัยก่อนเนี่ยนะก็ จะไม่ได้ จะไม่ได้มุ่งนะ ว่าอยากจะเป็นเศรษฐีหรือว่า อยากจะเป็นอะไรที่ใหญ่โตนะแต่ว่า จะมุ่งนะถึงนิพพานเลยจิตเนี่ยจะน้อมนึกถึงนิพพานอยู่เนืองๆ เวลาทำบุญทำกุศลจิตก็มุ่งหมายไปที่นิพพาน เวลาใส่บาตรเนี่ยนะ ก็ไม่ได้อธิษฐานเยอะแยะนะ อธิษฐานในที่นี้หมายถึง แบบไทยๆนะ ความหมายแบบไทยๆคือว่าขอ ขอให้ได้ เป็นโน่นขอให้ได้มีนี่ขอให้ร่ำรวย คนสมัยก่อนเนี่ยอธิษฐานสั้นๆนะ นิพพานปัจจโยโหตุ ขอให้เป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพาน แค่นั้นแหละสั้นๆแต่คนสมัยนี้เนี่ยเรา เราไม่เห็นความสำคัญของนิพพานแล้ว เราอยากจะรวยเราอยากจะมีชื่อเสียงเราอยากประสบความสำเร็จ เราอยากจะสอบเข้า นะที่นั่นที่นี่ได้ คิดแต่เพียงแค่นี้แหละ เวลาไปบิณฑบาตเนี่ยนะหรือว่าเวลาที่โยมมาทำบุญเนี่ย โยมมาถวายสังฆทานจะสังเกตเดี๋ยวนี้ นะการอธิษฐานหรือการขอ นะให้ประสบความสำเร็จเนี่ย จะใช้เวลานานทีเดียวนะเอามือจบนะจบหัวแล้วก็อธิษฐานยาว ความต้องการนี่ดูเยอะแยะไปหมด และส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องพื้นๆ เรื่องโลกโลกซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย สาวชาวพุทธแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรสำคัญเท่าพระนิพพานอีกแล้วนะ คนยุคคนยุคนี้นะก็ โดยเฉพาะที่เป็นชาวพุทธเนี่ย ก็สมควรนะที่จะเอาพระนิพพานเนี่ยเป็น เป็นหมุดหมายของชีวิตนะ พระนิพพานหมายถึงอะไรหมายถึงความสงบเย็น นะ เพราะว่าไม่มีกิเลสนะไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะครอบงำ เป็นภาวะที่ เย็นสงบไม่ว่ามีอะไรมากระทบนะ มันก็ไม่กระเทือนถึงใจ นะแดดจะร้อนอากาศจะหนาวหรือแม้แต่เจ็บป่วยนะ มันก็ไม่สามารถจะทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ เป็นภาวะสงบเย็นเป็นสุขนะที่ไม่ได้เกิดจากการมีการได้การครอบครอง ไม่ว่าสิ่งที่เป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม รูปธรรมก็ได้แก่ทรัพย์สินเงินทองนามธรรมก็อาจจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศ หรือแม้ตั้งแม้กระทั่งภาวะสมาธินะชั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น รูปฌานอรูปฌานพวกนี้เป็นภาวะสมาธิชั้นสูงเนี่ย ก็ไม่ติดนะความสุขก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้น เป็นภาวะที่สงบเย็นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะ ก็ไม่มีความทุกข์ความร้อน แม้ว่าจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องป่วยหรือแม้ต้องตายนะ ก็ จิตใจก็ไม่มีความหวั่นไหวหรือว่าใจกระเพื่อม อันนี้ต่างหากนะที่มันควรจะเป็นจุดหมายของชีวิตเรา อย่างอื่นนะที่เหลือเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ ไม่ใช่เป็นสรณะอันประเสริฐ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ มี ข้าบดีท่านหนึ่งนะชื่อจิตตข้าบดี ก็เป็นคนที่ใฝ่ธรรมมาก เมื่อใกล้ตายเนี่ยเทวดาก็มานะ แล้วก็มาเชิญชวนให้ท่านเนี่ย นะปรารถนาไปเกิดเป็นพระมหาจักรพรรดิ นะในชาติหน้า บอกว่าเนี่ยบุญของท่านเนี่ยถึงนะ ท่านทำบุญมามากเนี่ยบุญของท่านถึงชาติหน้านี่ถ้าได้เป็นจักรพรรดิเนี่ย ถ้าท่านตั้งจิตปรารถนาเป็นจักรพรรดิเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้เป็นมาก จิตตข้าบดีปฏิเสธนะไม่เอา นะท่านมุ่งแต่พระนิพพานอย่างเดียวเพราะ เพราะว่าแม้กระทั่งจักรพรรดิมันก็ไม่เที่ยง นะคนเป็นจักรพรรดิคนเป็นพระราชาก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุข นะ ที่ตายไม่สวยตายไม่ดีหรือว่าอยู่อย่างรุ่มร้อนนะ ก็มีมากมาย งั้นคนที่ฉลาดเนี่ยถ้าเป็นชาวพุทธนี่ที่ฉลาดเนี่ยนะ ก็จะรู้ว่าไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับนิพพาน การที่พวกเราเนี่ยนะ มีจิตน้อมนึกถึงพระนิพพานเนี่ย นะอยู่เสมอหรือว่า ถือเป็นจุดหมายนะของชีวิตเนี่ย มันมีประโยชน์นะ มันมีประโยชน์ตรงที่ว่า เวลาเราเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย นะมันจะกลายเป็นเพียงแค่แบบฝึกหัดหรือบททดสอบเท่านั้นเอง คนเวลาเราเจอความเจ็บปวดเจอความพลัดพรากสูญเสียหรือแม้กระทั่งเจอคนต่อว่าด่าทอ นะ ก็จะหงุดหงิดโมโหเศร้าโศกนะ แต่ว่าถ้าเรามองว่าโอ้ ชีวิตนี้เนี่ยนะ เรามีพระนิพพานเป็นจุดหมายหรือว่าจะ เป็นชีวิตหน้าก็ตามไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมันเหมือนกับว่า คนที่จะสอบให้ได้ จะเรียนให้จบปริญญาเอกเนี่ยนะ มันก็ต้องเจอการบ้านเจอบททดสอบนะ หรือว่าเจอ การทดสอบที่ ยากลำบากนะ มันไม่เหมือนกับ การสอบชั้นชั้นประถมชั้นมัธยม นะ เวลาเจอวิกฤตในชีวิตเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้าไม่ไม่รู้จักนะวางจิตวางใจให้ดีเนี่ย ก็จะทุกข์มากเลยนะ ทำไมต้องเป็นชั้นทำไมต้องเป็นชั้น แต่ถ้าเรามองว่าอ๋อเนี่ยนะนี่คือบททดสอบอย่างหนึ่งนะ ยิ่งจะ ไปให้ถึงจุดหมายสูงส่งคือนิพพานเนี่ยก็ต้อง ยิ่งต้องเจอบททดสอบที่มันยากนะ พอเรามองแบบนี้เนี่ยนะ มันจะเกิดความเพียรพยายามมันจะเกิดความอดทนที่จะผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีจุดหมายแบบนี้นะ เจอปัญหานิดเจอปัญหาหน่อยก็โวยวายนะ ก็คร่ำครวญนะ คนที่ฉลาดเนี่ยนะเขา เขาจะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นบททดสอบที่เราต้องผ่านไปให้ได้ เพราะถ้าผ่านไปไม่ได้เนี่ยนะ จะไปถึงพระนิพพานนั้นเป็น จุดหมายสูงสุดเนี่ยนะมันจะไปถึงได้อย่างไร บางทีเจอแค่บททดสอบของ ชั้นประถมมัธยมเนี่ยยังไม่ผ่านเลยเนี่ย จะหวังจบแม้กระทั่งปริญญาตรีได้อย่างไรนะ คนที่เขาหวังสูงเนี่ยนะ เช่นหวังจบปริญญาเอกหรือแม้แต่ปริญญาตรีก็ตามเนี่ยนะ เวลาเจอบททดสอบยากๆนี่เขาจะ ก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเคราะห์กรรม แต่เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เหมาะสมแล้วนะ สำหรับการที่ เราจะผ่านไปให้ได้ นะแล้วเราจะผ่านไม่ได้เราต้องฝึกนะต้องฝึกให้ ให้ให้มี ความรู้ให้มีประสบการณ์เนี่ย เหมือนกับเราอยากจะเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยเจอบททดสอบนะเจอข้อสอบยากๆนะเราก็ต้องนะกลับไปค้นคว้านะกลับไปศึกษาเพื่อที่จะตอบให้ได้ มีบางคนเนี่ยนะเขานะ เคยมีคนมาหานะบอกว่าโอ้กุ้มใจนะเรื่องงานเรื่องการ นะ ตอนนี้ เขาเป็นเซลล์นะ เดี๋ยวนี้ของเนี่ยขายก็ ไม่ค่อยได้แล้วเพราะเศรษฐกิจไม่ดี คุยไปคุยไปเขาก็เองก็สนใจธรรมะนะ แล้วเขาเองก็บอกว่าเนี่ยในชีวิตเนี่ยก็อยากจะ บรรลุนิพพานนะ ก็เลยบอกเขาไปว่าเนี่ย แค่ปัญหานี้คุณยังท้อเลย นะขายของนะไม่ได้ตามเป้านี้คุณยังท้อเลยแล้วคุณจะไปนิพพานได้อย่างไร พอพูดแบบนี้เข้าเขาก็ได้คิดนะว่าโอ้เออใช่นะ เราจะท้อกับเรื่องแค่นี้ทำไมนะ ถ้าท้อกับเรื่องแค่นี้นี่มัน จะคิดถึงนิพพานก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะนิพพานเนี่ย นะ มันต้องนะเจออุปสรรคเจอปัญหาที่ยากกว่านี้เยอะ นะ ขนาดเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ นะต้อง ผ่านด่านนะผ่านบททดสอบมากมาย นะโดยเฉพาะ ตอนที่เป็นพระเวสสันดรนี่นะ ก็ต้องพร้อมที่จะสละทุกอย่าง นะตอนที่ท่านเป็น ตอนที่ท่าน ตอนที่พระเวสสันดรเนี่ยนะท่าน ยังเป็นเด็กเนี่ยนะ จิตใจก็มุ่งพระนิพพานแล้วแล้วก็ บอกว่าเนี่ยนะ พร้อมที่จะสละดวงตา นะเพื่อเป็นทานให้กับผู้ที่ยากไร้ แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย ไอ้การสละดวงตานี่ไม่ยากเท่าไหร่ ไอ้ที่ยากคือต้องสละเมียต้องสละลูกเนี่ย ให้กับชูชกนี่แหละ แต่พอท่านมุ่งพระนิพพานมุ่งพระโพธิญาณนะ ท่านก็เลยตัดใจได้นะถือว่า จะต้องยอมที่สละสิ่งที่เรียกว่ารักและหวงแหนมากที่สุด ซึ่งก็คือบททดสอบเพื่อที่จะ ตัดหรือว่าวางไอ้ความยึดในตัวกูของกูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเรา เวลาเรามี พระนิพพานเป็นจุดหมายเนี่ยนะ ไม่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะอดทนต่อปัญหาต่ออุปสรรคต่อความยากลำบากได้ เวลา เงินถูกโกงหรือว่า เจ็บป่วยนะ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้อันนี้แหละคือบททดสอบเนี่ยที่เราต้องผ่านไปให้ได้ ไอ้ที่เราทุกข์เพราะว่าเรายังมีความยึดในตัวกูของกูอยู่ นะแค่นี้นี่เรายังปล่อยวางไม่ได้นี่ แล้วจะ ไปถึงนิพพานได้อย่างไร อันนี้คือเหตุผลประการหนึ่งนะที่ ที่ ที่เราควรนะยึดเอา พระนิพพานเป็นจุดหมายนะ ของชีวิตหรือเป็นหมุดหมายเนี่ยที่เราจะไปให้ถึง ส่วนจะถึงหรือไม่ถึงเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับว่า เวลาเราเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆเนี่ย ไม่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะก้าวข้ามมันไปได้ง่าย เพราะเรารู้ว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราเจอในวันนี้มันยังเล็กน้อยนะเมื่อเทียบกับสิ่งที่จะต้องเจอในวันหน้าถ้าหากว่า นะจะ ก้าวข้ามให้ไปถึงพระนิพพานให้ได้ และเราก็เห็นความจำเป็นของการฝึกฝนพัฒนาตน เจออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ถือว่ามันเป็นแบบฝึกหัด เจอคำต่อว่าด่าทอเออก็ดีนะมาฝึกให้เราลดละกิเลส นะ มาฝึกให้เราลดความยึดติดถือมั่น คนเราถ้ามองปัญหาต่างๆว่าเป็นเคราะห์นะ มันท้อนะ มันหมดกำลังใจง่ายๆ แต่ถ้าเรามองว่าอ๋อพวกนี้เขามาเพื่อจะฝึกเรา นะหรือมาเพื่อที่จะเป็นข้อสอบ นะ ว่าเราจะ สามารถผ่านไปได้นะแค่ไหน งั้นเนี่ย ถ้าว่าเราอยากจะมีกำลังใจนะในการที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยนะ ลองนึกถึงจุดมุ่งหมายที่สูงส่งเอาไว้นะคือพระนิพพาน และถ้าเราเข้าใจว่าพระนิพพานเนี่ยคืออะไรนะมันไม่ใช่เป็น เป็นเมืองแก้วนะไม่ใช่เป็นสวรรค์ชนิดหนึ่งนะที่วิเศษกว่าสวรรค์ทั้งปวงนะแต่เป็นภาวะที่ หมดทุกข์หมดกิเลสนะเป็นภาวะที่ล้วนแล้วแต่ เป็นภาวะที่ ชีวิตนี้เนี่ยนะ ควรจะเข้าถึงให้ได้ เป็นภาวะที่ประเสริฐที่สุดนะ มันไม่ใช่เกิดจากความเห็นแก่ตัวที่อยากจะสงบนะแต่ว่าเป็นภาวะที่เมื่อเข้าถึงแล้วเนี่ยก็อยากจะ เกื้อเอื้อเฟื้อเกื้อกูลสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นะโดยที่ไม่ได้มีความเห็นแก่ตัวไม่ได้มีความ ความทุกข์กับการที่ไปช่วยเหลือสรรพสัตว์เลย ถ้าลองนึกแบบนี้นะเอาพระนิพพานเป็นจุดหมายระลึกถึงอยู่เสมอ เวลาทุกข์เวลาเจออุปสรรคเจอความยากลำบากเจอความพลัดพรากสูญเสีย นะเจอความไม่สมหวัง นะ ก็มองว่าโอ้ อันนี้แหละนะ มันเป็นเพียงแค่ บททดสอบเล็กๆน้อยๆนะระดับปริญญาตรีเท่านั้นเอง นะที่จริง เราจะต้อง เจอบททดสอบอีกมากนะ จะจบปริญญาเอกเนี่ยนะถ้าไปพ่ายแพ้กับข้อสอบระดับมัธยมเนี่ย ก็ไม่ต้องพูดถึงนะการ จบแม้กระทั่งปริญญาโทแล้วเนี่ย อันนี้เป็นวิธีคิดนะที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ระดมความเพียรหรือว่ามีขันติธรรมเนี่ยในการที่จะ ไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้ อย่างขันติวาทีดาบสเนี่ยนะที่ท่านอดทนนะ ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อความเกลียดชังเนี่ยเพราะว่าท่านมีนะพระนิพพานเป็นจุดหมาย นะจะเสีย จะเสียแขนเสียขาเสียมือ ก็ยอมนะเพื่อจุดหมายที่สูงกว่า นะก็มีหลายท่านนะที่ในหลายชาติทีเดียวที่ท่านพร้อมที่จะอุทิศ แม้กระทั่งร่างกายเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตเนี่ย เพื่อพระนิพพาน มันกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะ คนเราก็รักตัวกลัวตาย นะแต่พอคิดถึงชีวิตที่พอคิดถึงจุดหมายที่สูงกว่านะการที่จะสละชีวิตเนี่ย แม้กระทั่งเพื่อช่วยนะสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ก็ทำได้นะ อย่างมีคราวหนึ่งถ้าเป็น ก็เป็นดาบสเป็นฤาษีนะ แล้วก็ ไปเห็นไปที่ช่องง่อนผาเนี่ยมองลงไปข้างล่างเนี่ย เห็น แม่เสือเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งคลอด มันหิวโหยมากเลย แล้วก็มันก็กำลังจะกินลูกเสือ ท่านก็สงสารนะ บอกให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหาอาหารมาให้ลูกให้ให้แม่เสือ ลูกศิษย์หายไปนานนะ ไม่กลับมา เสือนี่ก็กำลังจะขย่ำลูกเสืออยู่แล้ว นะท่านก็มีเมตตากับ ลูกเสือมากนะ อยากช่วยชีวิตลูกเสือไว้ ทำยังไงอ่ะ ก็เลยเดินลงโดดลงไปเลยนะ โดดลงไปให้ แม่เสือกินนะ เรียกว่าสละชีวิต เพื่อช่วยลูกเสือ อันนี้ก็เป็นเรื่องเมตตาที่ไม่มีประมาณมาก สละได้แม้กระทั่ง ชีวิตนะ ไม่ใช่เพื่อใครนะ ไม่ใช่เพื่อพ่อแม่ แต่ว่าเพื่อสัตว์เดรัจฉานตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวนี้เวลาเราจะทำบุญเนี่ย เราก็มักจะหลายคนก็จะ ชั่งตรองนะว่าทำบุญ อย่างไรถึงจะได้ผล หรือได้บุญมากกว่า ถ้าทำบุญกับพระนี่ได้มากกว่าทำบุญกับโยม ถ้าทำบุญกับโยม นะได้มากกว่าทำบุญกับสัตว์ นะเดี๋ยวนี้เราทำบุญเมื่อกี้เราจะซื้อหุ้นนะว่าหุ้นตัวไหนให้ผลตอบแทนสูงสุดนะเราก็ซื้อตัวนั้น แต่ว่า ชาวพุทธนะ ที่ใจประเสริฐนี่ถึงเวลาที่มี สัตว์หรือว่าคนเดือดร้อนนี่ นะไม่คิดถึงผล ได้ว่าจะเกิดกับตนเท่าไหร่นะ ถ้าช่วยได้ก็ช่วยทันที อย่างพระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านก็ลงไปเลยนะโดดลงไปให้ ให้แม่เสือนี่ขย่ำ นะเพื่อช่วยชีวิตลูกเสือไว้ อันนี้ท่านทำได้เพราะว่าท่าน มีพระนิพพานเป็นจุดหมายเหมือนกันนะก็คือว่าพร้อมที่จะสละ นะสละชีวิตเพื่อธรรมะนะ มันกลายเป็นเรื่องง่ายนะเมื่อเรามีจุดหมายที่สูงส่ง แต่ว่าพวกเราก็ไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงขั้นทำขนาดนั้นก็ได้ นะ แต่ว่า เพราะว่าเรา ให้เราถือว่าไอ้ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยที่เราเจอเนี่ยนะมัน มันยังเล็กน้อยมากกว่าที่พระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้เจอมาแล้วแล้วก็ได้ข้ามไปจนได้ ลองนึกแบบนี้ซะมั่งนะมันจะได้ทำให้เรามีความเพียร มีความกล้านะในการที่จะรับมือกับปัญหา อุปสรรคทั้งหลายต่างๆที่ผ่านเข้ามา โดยไม่เสียท่ากับความโลภความโกรธความหลงหรือว่าความกลัว รวมทั้งความ พยาบาททั้งหลาย เย็นนี้ก็พูดกันเท่านี้กราบพระ